เทคนิคการเปลี่ยนยางยืดเอวกางเกงง่ายๆไม่มีจักรเย็บผ้าเราก็สามารถทำได้ส่วนวิธีทำทำอย่างไรเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะสวัสดีค่ะช่างกี้พาทำนะคะวันนี้ก็จะขอแนะนำคุณแม่บ้านที่ไม่มีจักรเย็บผ้าแต่ว่ามียางยืดที่เอวเสื่อมหรือว่ายางยืดที่ใช้ไม่ได้แบบนี้แล้วนะคะก็สามารถเปลี่ยนเองง่ายๆไม่มีจักรเย็บผ้าเราก็สามารถทำได้ส่วนวิธีทำทำอย่างไรมาดูกันเลยค่ะ เปลี่ยนยางยืดเอวกางเกงแบบนี้นะคะ เราจะเลาะทั้งสองฝั่งอันนี้คือในกรณีที่ว่าไม่ได้เย็บติดยางยืดนะคะเราก็จะสามารถเปลี่ยนแบบนี้ได้ค่ะ เราจะเปิดตรงรอยนี้นะคะรอยที่มีการย้ำยางเอาไว้ค่ะ ไม่ต้องเปิดกว้างนะคะเปิดแค่ในระดับที่เราสามารถเลาะตรงยางยืดออกได้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะเราก็จะเลาะเหมือนกันค่ะ อันนี้คือเปิดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอายางยืดที่เราต้องการจะเปลี่ยนค่ะ เย็บติดไปเลย ย้ำให้แน่นนิดนึงนะคะเพราะว่าตรงนี้เราจะมีการดึงยางออกมาค่ะ ย้ำยางยืดฝั่งนี้ติดเอาไว้แล้วนะคะ เราก็จะมาเลาะรอยย้ำฝั่งนี้ออกเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ดึงเลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นวิธีการเปลี่ยนยางยืดแบบง่ายๆนะคะ เพื่อนๆที่ไม่มีจักรก็สามารถทำได้เพียงแต่ว่าเราเปิดช่องให้เล็กกว่านี้นิดนึงแล้วเวลาที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เย็บปิดตรงรอยที่เราเลาะออกได้เลยค่ะ วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะในการที่แนะนำแม่บ้านนะคะที่สามารถเอาไปทำเองได้เวลาที่กางเกงของลูกหรือว่ากางเกงของคุณสามีอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้ามีตรงยางยืดที่หลุดแบบนี้เราก็สามารถทำวิธีนี้ได้เลยนะคะทำง่ายๆทำไม่ยุ่งยากเลยค่ะไม่มีจักรเย็บผ้าเราก็สามารถทำได้อันนี้เราก็ดึงมาจนสุดประมาณนี้แล้วนะคะเราก็จะมาย้ำตรงรอยเดิมเลยค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่บอกว่าไม่มีจักรแล้วจะย้ำยังไงเราก็สามารถใช้เข็มสอยนะคะเอามาสอยตรงนี้ค่ะสอยเพื่อยึดติดเอาไว้ได้เป็นการย้ำล็อกตรงยางยืดนี้ได้นะคะ เราดึงยางยืดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาย้ำเลยค่ะย้ำตรงรอยเดิมของเดิมเขาเลยนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ เราก็จะมาเดินคิ้วทับเส้นที่เราเลาะออกนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยหนึ่งข้างแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำอีกด้านหนึ่งเลยค่ะด้านนี้ก็คือด้านที่เราดึงยางยืดออกมานะคะ เราก็ทำลักษณะเดียวกันเลยค่ะเพื่อนๆ ตรงรอยต่อที่เราเย็บตรงนี้นะคะเราก็ตัดออกไปเลยเพราะว่าเรามีการเผื่อยางยืดเอาไว้แล้วเนาะเราก็จะตัดออกทิ้งไปได้เลยค่ะจับให้ได้รอยเท่าขนาดของเดิมเลยนะคะก็ทำการย้ำเลยค่ะ ตรงนี้เราก็จะเย็บเดินคิ้วไปพร้อมเลยนะคะเพื่อนๆ เปลี่ยนยางยืดเอวกางเกงตัวนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดึงยางยืดแบบนี้ค่ะ เพื่อให้ความย่นเนี่ยเสมอกันสวยงาม วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ทำได้ง่าย ๆนะคะ แม่บ้านที่ไม่มีจักรเย็บผ้าก็สามารถทำได้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าดีมีประโยชน์อย่างไรก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ